สิบเก้า สิงหาปอปลามาขายเหรียญ อี พี ที่สองร้อยสิบ สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญขอบคุณสำหรับบรรดาชาวนักสะสมใน อี พี ที่ผ่านมาให้ อี พี ที่รู้สึกจะเป็นเท่าไหร่ฮะสองร้อยเก้าใช่ไหมเนาะอ่ะปอปลาฝากขอบคุณบรรดาชาวนักสะสมผ่านตรงคลิปวิดีโอ อี พี ที่สองร้อยสิบวันนี้กันเลยเนาะขอบคุณทุกคนทุกท่านว่าจะเป็นท่านหญิงหรือว่าท่านชายโอเคท่านผู้ชมฮะ นี่คือรายการเหรียญที่ป.ปลานั้นนำมาแบ่งปันกันในวันที่สิบเก้าเดือนสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อี พี ที่สองร้อยสิบ ก็มีเหรียญกันประมาณไปเนี้ยบื้ดดูเอาเนาะแต่ก็มีเหรียญพิเศษอยู่ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป.ปลา คอยลุ้นดีกว่าอ่ะโอเคฮะเรามีกันมาชุดเดียวท่านผู้ชมฮะ เรามีกันมาชุดเดียวเราก็บอกเลยว่า อ่าหายากอันดับหนึ่งเนี่ยสภาพค่อนข้างสวยกว่ากว่า อี พี ก่อนๆที่ป.ปลาเคยจัดมาให้รู้สึกป.ปลาจะแบ่งปันไปสองชุดหรือสามชุดป.ปลาจำไม่ได้หลังไมค์ด้วยก็หลายชุดเหมือนกันวันนี้เรามีมีให้ชุดหนึ่ง <laughs> คอยลุ้นท่านผู้ชมฮะเพราะว่าป.ปลาเริ่มแบ่งปันกันเลยดีกว่าเนาะอ่ะเพราะรายการเหรียญก็ไม่ค่อยจะมาก ด้านบนสุดท่านผู้ชมฮะด้านบนสุดอ่ะไล่ก่อนเนาะปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบฮะ หนึ่งในสิบอันดับได้รับความนิยมปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแล้วก็รองลงมาก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งในสิบที่ได้รับความนิยมสิบอันดับท่านผู้ชมฮะรองลงมาก็เป็นปีห้าสามโอเคไหมฮะเอาทั้งสามแถวนี้เราเราไล่ไล่เรียงลงมาแบบนี้เลยนะฮะโอเคเนาะอ่ะเนี่ยปีสี่สิบเหรียญละสิบห้าบาท ปีห้าสี่เหรียญละสิบห้าบาท ปีห้าสามเหรียญละสามสิบบาทท่านผู้ชมฮะ นี่คือรายการเหรียญณปัจจุบันวันนี้ในช่องของป.ปลาโอเคเนาะอาจจะแจ้งให้ทราบปีห้าสามเนี่ยก็ราคาค่อนข้างจะลดหลั่นลงมามากโอเคนะฮะเราเราเข้าใจกันแล้วเนาะอ่ะหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญของพระราชินีพันปีหลวงท่านผู้ชมมาสิบบาทสองสี่เช่นเดียวกันแต่เป็นสิบบาทสองสี่ที่ลึกอ่ะปอปลาให้ดูแค่ด้านหลังอย่างนี้นะฮะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวปอปลาสโลภาพให้ดูหากใครต้องการท่านผู้ชมฮะก็คือปอปลาคละให้เลยทั้งสภาพผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานผ่านการใช้งานน้อยผ่านการใช้งานมากอยู่ตรงนี้หมดแต่ผ่านการใช้มากงานมากของปอปลาเนี่ยไม่ใช่ว่าเหรียญชำรุผุพันนะท่านผู้ชมไม่ใช่นะฮะดูสภาพผิวเอาอ่ะ ทั้งสองแถวนี้ อ่ะสัญลักษณ์แบบนี้ท่านผู้ชมฮะนะ อ่ะประมาณเนี้ยอ่ะปอปลามีให้ราวๆสักเออสองสี่หกประมาณเท่ากับยี่สิบเหรียญนะท่านผู้ชมนะกับยี่สิบเหรียญอ่ะใครอยากได้เหรียญละสามสิบบาทอนาคตเดี๋ยวก็เริ่มหายากนะท่านผู้ชมนะฮะนะ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานก็อาจจะพอหาได้อยู่อนาคตนะก็ถ้าเป็นสภาพใหม่ๆสวยๆเลยก็จะถูกเก็บจากนักสะสมไปเรื่อยเพราะว่าเหรียญพระราชินีพันปีหลวงเนี่ยนักสะสมเขาก็บางคนเขาก็เริ่มทยอยเก็บกันแล้วท่านผู้ชมฮะหรือไม่ก็เก็บกันมาตั้งนานแล้วด้วยสำหรับสภาพสวยๆวันนี้ปาปามีแบ่งปันท่านผู้ชมฮะคลาสภาพไม่ผ่านการใช้งานก็มีผ่านการใช้งานน้อยก็มีอ่ะเหรียญละสามสิบบาทเท่านั้นเองสามสิบบาทเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะเราลงมาดูรายการเหรียญของเหรียญสิบบาท อ่ะไม่ต้องอะไรมากมายเนาะไม่ต้องตื่นเต้นท่านผู้ชมอะ <laughs> ปอปางง่วงนอนแล้วมั้งท่านผู้ชมว่าตรงนี้เป็นเหรียญ รู้สึกว่าจะเป็นใน แปด เก้า อันดับหายากสิบอันดับหายากที่เราเคย รู้ข่าวรู้ข่าวแล้วก็ได้จับได้สัมผัสได้ซื้อได้ขายกันท่านผู้ชมอะ นี่คือเหรียญสิบบาท ตัวติดผลิตน้อยหายาก ของเหรียญสิบบาทหมุนเวียนสิบบาทสองสีหมุนเวียนท่านผู้ชมฮะก็ที่จัดกันไว้ก็ถึงราวๆสักสิบอันดับแต่ปะปามีให้ถึงไหมเอ่ยอามีท่านผู้ชมฮะน่าจะเป็นสิบอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบท่านผู้ชมฮะสิบอันดับหายากสิบ สิบอันดับที่ได้รับความนิยมวันนี้เป็นสภาพผ่านใช้สวยงาม สภาพผ่านใช้สวยงามคือลวดลายยังเห็นคมชัดท่านผู้ชมฮะแต่ก็เป็นสภาพผ่านใช้นะแต่ว่าเขาสวยกว่าทุกๆ อี พี ที่ผ่านมา พูดถึงปะปาเน้นย้ำไปทางหายากอันดับที่หนึ่งท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวปาขอหยิบยกมาเหรียญเดียวพอเนาะนี่คือเหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ อ่ะผ่านการใช้งานน้อยขอบสวยนะ ขอบสวยแต่ว่าไม่ใช่อ่าเหรียญสภาพแชมป์นะฮะผ่านการใช้งานน้อยมากๆเลยเหรียญนี้สังเกตดูนะครับถ้าเหรียญผ่านการใช้งานมากเขาก็จะออกอย่างนี้ด้วยอะไรด้วยใช่ไหมฮะอ่ะนี่ก็เปรียบเทียบดูเนี่ยอ่ะ โอเคฮะท่านผู้ชมฮะเขาไม่ใช่ไม่ใช่สภาพผิวขั้นเทพนะแต่เขาผ่านการใช้งานน้อยปอปาหยิบยกจับเอามาใส่สิบอันดับได้รับความนิยมใครอยากได้ท่านผู้ชมฮะ อี พี นี้แน่นอน อี พี นี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญหายากอันดับที่หนึ่งปีสามหนึ่งนั้นสภาพค่อนข้างจะใหม่นะอ่ะใครอยากได้ชุดนี้ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาท ที่ผ่านมาท่านผู้ชมฮะก็เป็นปี น้องๆเนี่ยอันดับต้นอันดับต่ำๆเนี่ยก็เป็นปีเหรียญผ่านการใช้งานอยู่แล้วนะผ่านการใช้งานกันสภาพนี้อยู่แล้วแต่ว่าบาง อี พี ที่ปาผัดที่ที่แต่งถ่ายทอดแบ่งปันไป อี พี ที่แล้วเนี่ย ปาปาว่าปีสามหนึ่งนะ เขาสภาพไม่ได้คมขนาดนี้เดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจไงนะก็เชื่อว่าเออทำไม อี พี ที่แล้วอย่างนั้น อี พี ที่นี้อย่างนี้อ่ะก็เอาเที่ยวคนพร้อมที่จะรับประสบการณ์ ดูเหรียญจากปาปาท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นสภาพเขาค่อนข้างจะคมชัดอยู่เพียงแต่เขาไม่ใช่ผิวเหรียญขั้นเทพไม่ใช่แชมป์เท่านั้นเองอ่ะท่านผู้ชมฮะนะสีเขาจะจางนิดนึงแต่ต้องต้องบอกเลยว่าสภาพเหรียญสวยก็แล้วแต่แล้วแต่นักสะสมท่านจะตกลงปรงใจท่านผู้ชมฮะชุดนี้อ่ะ สองร้อยอ่ะ สองพันห้าร้อย บาทท่านผู้ชมฮะชุดนี้ สองพันห้าร้อย บาทโอเคเนาะมีชุดเดียวลายมาท่านผู้ชมฮะมีชุดเดียวลายมาและระบบการจองก็ไปคุยกับแอดมินนะฮะเดี๋ยวแอดมินเขาพอมีมาชุดเดียวก็ลองลองไปจองดูแล้วใช้เวลากี่นาทีกี่ชั่วโมงฮะกับการโอนท่านผู้ชมฮะก็ลองคุยกับแอดมินเอาและแอดมินก็จะแจ้งว่าเออเดี๋ยวจองแบบนี้เนี่ยให้เวลาเจ้าแรกเท่านั้นเท่านี้นะเพื่อเหรียญจะได้ไม่ตกค้างท่านผู้ชมฮะนะเห็นใจปาปานิดนึงเนาะเพราะว่ารายการเหรียญก็ค่อนข้างจะมีตกค้างเพราะนักสะสมค่อนข้างจะติดธุระแต่พออาจจะไม่ได้อยู่ที่ <laughs> ไงนะแบบจองเสร็จแล้วก็อาจจะยังไม่พร้อมอะไรประมาณเป็นเนี้ยก็เป็นไปได้นะนัดแอดมินนิดนึงให้ปาปาด้วยเนาะ โอเคนะฮะเอากันสบายๆจบจากสิบอันดับได้รับความนิยมหายากท่านผู้ชมฮะเอาลงมาดูด้านล่างอันนี้ครุฑท่านผู้ชมฮะอ่ะสภาพค่อนข้างยังแจ่มคมชัดเหรียญละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท คมชัดอยู่ท่านผู้ชมฮะสวยงามนะสภาพยังมีน้ำแดงจับกันอยู่ขอสักเหรียญละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสวยกว่านี้ก็ราคาสูงกว่านี้หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามาดูเหรียญห้าบาทที่ระลึกรู้สึกว่าจะมีมีอยู่หกวาระไม่ซ้ำสภาพเหรียญเนี่ยก็ค่อนข้างสวยงามกันเลยนะนะสภาพผิวที่ติดน้ำทองกันบ้างแบบนี้เหรียญนี้ก็จะเป็นน้ำเงินแต่เขาไม่ผ่านการใช้งานอะไรประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะนะเป็นสภาพน้ำทองจับกันเลยใครอยากได้ท่านผู้ชมฮะชุดนี้ ชุดนี้รู้สึกว่าจะราวๆสักสักประมาณอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชมฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองเอาใครอยากได้เนาะใครอยากได้ชุดนี้ปื๊ดมาจบแค่ตรงนี้ท่านผู้ชมฮะอ่ะ จบจากห้าบาทที่ลึกชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบหกวาระไม่ซ้ำเราลงมาดูท่านผู้ชมฮะอ่ะนี่คือเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกบ้างสิบบาทที่ระลึกปะปาที่เคยเอามาจัดเป็นชุดนะปะปาเป็นอ่า วันนี้วันนี้ปะปามาจัดแบบว่าปะปาเหรียญเหรียญไม่เยอะท่านผู้ชมปะปาให้ไปอ่ะหนึ่งสองสามสี่มีสี่วาระไม่ซ้ำท่านผู้ชมฮะด้านหน้าเป็นแบบนี้เนาะอ่ะยี่สิบบาทที่ลึกประมาณเนี้ยปะปามาจัดเป็นชุดนะก็ใครอยากได้ชุดนี้สองร้อยบาทชุดนี้สองร้อยบาทสี่วาระไม่ซ้ำโอเคเนาะน่าเก็บสะสมท่านผู้ชมฮะนะพูดถึงว่าเหรียญของอ่าเหรียญของชาวไทยแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์อ่ารัชกาลที่เท่าไหร่ก็ช่างเปล่าว่าสวยน่าเก็บสะสมนะก็เป็นเหรียญมรดกของไทยเรานั่นแหละท่านผู้ชมนะเป็นมรดกของคนไทยเหรียญกระสาบท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นอาใครอยากได้เหรียญนี้หกร้อยห้าสิบบาท หกร้อยห้าสิบบาท นี่คือเหรียญอ่ายี่สิบบาทเนื้อเงินสามรอบหกร้อยห้าสิบบาทเริ่มจากปัจจุบันนี้ก็อาจจะเป็นบางช่วงท่านผู้ชมฮะนะบางคนก็เสนอมาราคาหลายตังค์ อ่ะช่วงจังหวะขายออกก็ ประมาณอย่างเงี้ยท่านผู้ชมฮะหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยแล้วแต่สภาพผิวนะก็โอเคเดี๋ยวว่าปาจะไล่เก็บกันบ้างแล้วท่านผู้ชมฮะอันนี้ปล่อยแบ่งปันออกไปก่อนอ่ะใครอยากได้ฮะหกร้อยห้าสิบบาทหลังจากนั้นจบจากยี่สิบบาทสามรอบเนื้อเงินเราลงมาดูเนื้อเงินของอันนี้เหลืออยู่เหรียญเดียวท่านผู้ชมมาจำกันได้ไหมอ่ะ อี พี ก่อนๆนั้นปาปาได้มาเป็นเป็นสิบเหรียญในวันเดียวแล้วก็ แบ่งปันออกไปแล้วก็มีมีเติมเข้ามาอีกเนี่ยเหรียญเดียวสุดท้ายท่านผู้ชมฮะ เหรียญเดียวสุดท้าย ใครอยากได้ฮะเพราะวันนี้จะเป็นล็อตสุดท้ายที่ปาปาประกาศรับซื้อให้โปรโมชั่นไปเพราะเหรียญเข้ามาเยอะแล้วใครเห็นว่าปาปาเปิดกล่องด้วยวันนั้นน่ะย้ำมาสองรอบเลยท่านผู้ชมสิบกว่าเหรียญวันเดียวอ่ะนะปาปารับซื้อไปในราคาเหรียญละ ที่ปาปาโปรโมชั่นไม่นานแล้วแหละนะ ถ้าปาปาจำไม่ผิดปาปาให้ถึงเหรียญละ หนึ่งพัน บาทตอนนี้หมดโปรโมชั่นแล้วนะฮะราคาเหรียญนี้ต่อไปเดี๋ยวก็ไปคุยกับแอดมินเอาราคาร่วงแล้วนะฮะเพราะหมดโปรโมชั่นแล้วที่ปาปาเคยบอกว่าเหรียญเข้ามาเยอะๆแล้วเนี่ยนะราคาเขาจะร่วงก็หมดโปรโมชั่นไปแล้วนะฮะนะอ่าก็ไม่มั่นใจว่าเหรียญเริ่มเต็มมือนักสะสมยังใครใครที่ยังไม่มีอยากได้นะเอาวันนี้ขายออกก่อนราคาเหรียญละ หนึ่งพันสามร้อย ท่านผู้ชมฮะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะเหรียญสุดท้ายแต่ว่าใครใครอยากได้หากดู อี พี นี้ดูไม่ทันลองลองไลน์เข้ามานะฮะเลิกงานเลิกการแล้วว่าวันนี้จะมีเข้ามาอีกประมาณสัก หกเจ็ด เหรียญท่านผู้ชมถ้าปาจำไม่ผิดนะลองลองไลน์เข้ามาดู ถามแอดมินว่าเหลืออยู่เหรียญเดียวแต่ก็ไม่ทันได้ค้นดูว่าเหลือกี่เหรียญกันแน่แต่ตรงหน้าตักนี่มีอยู่เหรียญเดียวท่านผู้ชมฮะเหรียญละ หนึ่งพันสามร้อย บาทน่าเก็บสะสมท่านผู้ชมฮะน่าเก็บสะสมนะโอเคไหมอ่ะใครอยากได้ลองลองไลน์มาจองไว้นะหรือเนี่ยมาถามแอดมินด้วยก่อนก็ได้นะเพราะวันนี้รู้สึกว่าจะมีเหรียญเข้ามาอีกประมาณสัก หกเจ็ด เหรียญท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเหรียญสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้ว อี พี นี้แล้วเว้นแต่ตอนบ่ายหน้าตอนบ่ายเดี๋ยวให้แอดมินเช็คตอนบ่ายๆว่ามีเหรียญเข้ามาจริงไหมเดี๋ยวนี้เพราะถ้าเข้ามาเดี๋ยวปาจะเอามาทำ อี พี ต่อโอเคเนาะแต่ว่าราคาโปรโมชั่นหมดไปแล้วนะฮะทำใจนะท่านผู้ชมนะทำใจนะฮะราคารับซื้อเข้าไม่ถึงพันแล้วนะโอเคเนาะอ่ะหลังจากนั้นท่านผู้ชมมาปิดท้ายรายการเหรียญสองบาทที่ระลึกของพระราชินีพันปีหลวงท่านผู้ชมฮะเนี่ยอ่ะใครอยากได้สวยมากท่านผู้ชมอะไม่ว่าจะเป็นอ่าเหรียญสองบาทหรือว่าสิบบาทที่ระลึกท่านผู้ชมมาเปรียบเทียบเอาสมมุตินะฮะสวยมากท่านผู้ชมมาออกแบบมาได้งดงามเหลือเกินสำหรับของอ่าพระราชินีพันปีหลวง ใครอยากได้ฮะท่านผู้ชมเหรียญละสามสิบบาท สามสิบบาทพอไปเห็นเขาหายากไงท่านผู้ชมนะเขาหายากหายากเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ด้วยจำนวนการผลิตนะเพราะปาว่าเขาน่าจะถูกนักสะสมมองเหมือนปอปาน่ะ ท่านผู้ชมมาก็คือออกแบบมาได้สวยงามแล้วก็ประชาชนเนี่ยก็เลยร่วมกันเก็บสะสมอ่าภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานตะวันออกตะวันตกนะก็เลยคิดไปทิศทางเดียวกันใจเดียวกันก็เลยต่างคนต่างเก็บปอปาว่านะนะสังเกตดูจะไม่ค่อยเห็นอ่ะปอปาให้ไปเหรียญละสามสิบบาทโอเคนะเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะอ่ะแต่ไม่ใช่ขั้นเทพ ก็ถือว่าขั้นเทพอะท่านผู้ชมเนี่ยอ่ะนะปอปาพูดคำไหนดีอ่ะเหรียญละสามสิบบาทท่านผู้ชมฮะวันนี้ปอปาเสียงอาจจะไม่ห้าวเท่าที่ควรท่านผู้ชมเอารู้สึกว่าตื่นตั้งแต่นานแล้วแหละก่อนจะมาถึงทำรายการ อี พี ก็หมดแรงเลยงานนี้โอเคเนาะก็ประมาณนี้บางวันก็เสียงสดใสซาบซ่ากันเลยทีเดียวบางวันก็อาจจะเป็นเสียงอ่อยๆกันบ้างนี่คือนิสัยของปอปาท่านผู้ชมฮะแกยากเหลือเกินโอเคเนาะ สิบเก้า สิงหาปอปามาขายเหรียญ อี พี ที่ สองร้อยสิบ เดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายปอปาฝากขอบคุณบรรดาชาวนักสะสมตั้งแต่วันที่ปอปาเปิดรอบเปิดตัวช่องมาก็ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วจนถึงวันนี้ฮะปอปาฝากขอบคุณทุกคนทุกท่านในที่ให้เกียรติติดตามและชมให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นทั้งส่งเหรียญมาแบ่งปันช่องของปอปา แล้วก็ผู้มาแบ่งปันเหรียญในช่องของปอปาแล้วก็ไปทางบรรดาชาวคอมเมนต์ด้วยเอาฝากถึงบรรดาชาวคอมเมนต์นะอ่า ปอปาบอกไว้ก่อนนะเหรียญตรงไหนที่ท่านดูนะ ท่านดูแล้วเห็นว่าราคาหลายพันบาทหลายหมื่นบาทก็ไม่ต้องมา <laughs> ก็ไงฮะท่านผู้ชมมันก็ไม่ต้องมาพูดใส่กันเนาะไม่เป็นไรฮะเออหลายคนหลายท่านก็ขำช่องปอปาตลกช่องของปอปาบอกเขาซื้อขายกันราคา เจ็ดแปดพัน ไปแล้ว บางคนก็ถามปอปาว่าไปอยู่ตรงไหนอยู่ท่านผู้ชมฮะถ้าท่านมีนะนะ แต่ละช่องเขาซื้อขายเหรียญไม่ครับไม่เท่ากันหรอกนะถ้าท่านดูคลิปเขาจบแล้ว นะ ศึกษาคลิปช่องเขาศึกเสร็จแล้วอย่างปอปารับซื้อห้าร้อยเขารับซื้อ ห้าพัน หรือ แปดพัน เนี่ยนะก็ไม่เป็นไรหรอกนะไปขายเขาได้เลย เพราะปอปา ปอปาปกติปอปาก็ไม่ได้รับซื้อเหรียญราคาสูงอยู่แล้วนึกออกไหมฮะ เอาละเดี๋ยวอนาคตวันข้างหน้าเดี๋ยวปอปาจะหยิบเหรียญสิบบาทยกตัวอย่างนะฮะ แล้วปอปาจะขึ้นหน้าปกให้ว่าปอปารับซื้อเหรียญละ หลักแสนขึ้นไป แล้วท้ายคลิปก็ไปเป็นปีสามสามถามว่าขนาดปอปารับซื้อเหรียญละสิบบาทร้อยบาทเนี่ยยังโดนถ้าปอปาไปนำคลิปวิดีโอเอาเหรียญตัวอย่างที่มีกันมาในตำนานจริงๆมาทำเนี่ยท่านจะด่าว่าปอปามากไปกว่านี้ไหม นะแต่ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมฮะก็มีหลายคนหลายท่านสอนให้ปอปาต้องเข้าไปทำเหรียญหน้าปกหลักแสนไม่ผิดนะฮะท่านผู้ชมปอปาบอกว่าไม่ผิดนะฮะ ปอปาเดี๋ยวปอปาจะเลือกเหรียญต้นตำนานฮะเหรียญตัวอย่าง มาทำให้นะ หลายคนหลายท่านก็โจมตีปอปาว่าคุณทำมาเพื่อเอายอดวิวหรอท่านผู้ชมฮะถ้าปอปาจะทำเอายอดวิวทำไมปอปาไม่นำเหรียญตัวอย่างแบบว่าต้นตำนานเขามีมาจริงๆเนี่ยมานำเสนอวันละสองคลิปสามคลิปฮะนะนานวันไปปอปาก็ได้ยอดวิว แต่ปอปายังไม่อยากทำปอปาไม่อยากใครมาด่าว่าปอปาขนาดปอปาทำเหรียญละร้อยสองร้อยปอปาก็ยังโดนแล้วโดนอีกรับซื้อราคาถูกก็อ้างอิงว่าเขารับซื้อกันราคาแพงแล้วไปอยู่ตรงไหนมาพอช่องใหญ่ๆช่องระดับประเทศและหลายช่องเขาเอาเหรียญตัวอย่างมาให้ดู ก็บอกเขาว่าเขาโกหกไม่รับซื้อจริงหรอกถามว่าบางคนบางท่านฮะนะถ้าตัวเราไม่รู้จักพอฮะนะยังไงคนในประเทศไทยก็ไม่รู้จักพอสำหรับเราหรอกนะอ่ะโอเคฮะเดี๋ยวว่างๆปอปาจะ ปอปาไม่ผิดเนาะเดี๋ยวปอปาจะที่จริงปอปาไม่ใช่ไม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 ่รู้จักนะฮะเหรียญเหรียญตัวอย่างต้นตำนานที่เขามีราคาหลักแสนเนี่ย นึกออกไหมฮะเดี๋ยวปอปามาทำให้ดูว่างๆนะอ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวปอปาทำให้ดู หลายๆคนจะรู้ว่าปอปารับซื้อเหรียญ ราคาแพงกับเขาบ้าง บางทีท่านผู้ชมฮะปอปาเข้าใจช่อง YouTube แล้วล่ะหน้าบางช่องที่เขาซื้อขายจริงเขาเป็นต้นตำนานมาทำไมทำไมเขาถึงอ่านแล้วไม่ตอบดีไม่ดีท่านผู้ชมมันก็จำได้ส่งเหรียญขายเขาเขาไม่รับด้วยซ้ำ หลายคนหลายท่านคิดว่าท่านมีเหรียญเหรียญสองเหรียญนั้นเนี่ยทางช่องใหญ่ๆเขาจะต้องมาประคบประงมเราท่านผู้ชมฮะคนรอขายเหรียญให้ช่องเขาค่อนข้างจะมากและนานวันถ้าหากปอปาเนี่ยเสี่ยงจนถึงมีนักสะสมที่จริงๆจังๆนับถือปอปาเนี่ยปอปาบอกไว้ก่อนนะบางคนบางท่านเนี่ย ส่งเหรียญขายเขาเขายังไม่อยากจะรับเลยถ้าเขาจำได้อาจจะไม่รับด้วยซ้ำดีไม่ดีคอมเมนต์เนี่ยปอปาบอกไว้ก่อนนะฮะเพราะเขาไม่หวังเอายอดวิวมากมายเขาโทษทีนะฮะเขาอาจจะปิดคุณไปเลยก็ได้ฉะนั้นอะไรที่ทำให้ปอปาบอกว่าปอปาเป็นช่องที่รับซื้อจริงนะแล้วก็ขายจริงด้วยบางทีปอปาโดนโจมตีมากๆเนี่ย ปอปาก็ไม่รู้จะอ่านไปทำไมคอมเมนต์นั้นมีอีกหลายคนหลายท่านที่กดถูกใจช่องของปอปาถึงแม้ว่าจะเป็นช่องเล็กๆก็ตามฉะนั้นปอปาว่าถ้าปอปาไม่ผิดหรือช่องอื่นเขาไม่ผิดจริงๆจังๆเนี่ย เขาก็คงไม่อยากจะอ่านคอมเมนต์เรากันสักเท่าไหร่โอเคฮะท่านผู้ชมฮะไม่น่าเชื่อว่าปอปาเป็นคนพูดนิ่มๆนั้นจะต้อง สรรหาสิ่งที่ ฟังแล้วไม่น่าอยากฟังมาพูดท้ายคลิปปอปาฝากขอโทษบรรดาชาวนักสะสมทุกคนทุกท่านที่กำลังจะซื้อเหรียญแล้วก็กำลังพิจารณาเหรียญในช่องของปอปาปอปาฝากขอโทษจริงๆฮะปอปาแทบจะนอนไม่ได้กินไม่หลับเอ้ยนอนไม่หลับกินไม่ได้เดี๋ยวท่านผู้ชมอ่ะคลิปหน้าเดี๋ยวพบเจอกันใหม่เนาะ อ่ะผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ